โอเคครับ เอ่อชื่อชื่ออะไรครับเจ๊
อ่าชื่ออรวรรณ
เอ่อ
เจริญ
ครับ ใช้สบู่น้ำผึ้งนี้มานานยังครับ
ใช้มานานหลายปีแล้วหลายปีแล้ว
กี่ กี่ปีฮะ
ประมาณเกือบสิบปี
อ๋อเกือบสิบปีตั้งแต่ขายแรกๆเลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ใช้แล้วรู้สึกหน้าเกลี้ยงแล้วก็
ครับ
แบบเหงื่อเหงื่ออะไรไม่มีแล้วก็แล้วมันนุ่ม
ครับ
ค่ะนุ่ม
เอ่ออายุประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เอาตอนนี้ประมาณหกสิบกว่าแล้วค่ะ
อ๋อแต่หน้าก็ใสแจ๋วเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาใบหน้าอะไรไหมครับ
ไม่มีอะ
ไม่มีแต่ว่าใช้แล้วดี
แต่ใช้แล้วดีถูกใจแล้วก็เหงื่ออะไรเงี้ยออกหมด
ถ้าใช้ ครับ
ค่ะ
แล้วใช้ตัวอื่นแล้วเป็นไงครับผม
ตัวอื่นใช้แล้วมันมันถูมันมันมันไม่เกลี้ยงอ่ะเหมือนกับไม่ค่อยสะอาด
ครับ ไม่สะอาดใช่ไหมฮะ
อ่านี่ถูแล้วสะอาด
ครับ ถูแล้วรู้แล้วเอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ เวลา
มันมันสะอาดมันหมดจดดีอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลากลับมาบ้านก็จะมาซื้อที่นี่ประจำค่ะ
อ๋อครับผมอ่าฮะซื้อทีเยอะไหมฮะ
ซื้อทีเยอะฮะ
ครับ
ทีละครึ่งโหลครึ่งโหลประมาณ
อ่าฮะอ๋อครับ ขอบคุณมากนะครับ ลงเฟซอะไรพวกนี้ เอ่อชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อแม็กค่ะ
ใช้ครีมนี้มานานยังครับ
สองเดือนแล้วค่ะ
ใช้มาสองเดือนแล้ว เอ่อเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ
แบบไหนอะครับผม
อ่าทากลางคืน ก็เอาน้ำให้มันเปียกๆใหม่แล้วก็ทาแล้วหน้ามันจะนุ่มชุ่มมากเลยแล้วมันจะขาวไว
คือ คือคือ ครับ คือหมายถึงว่าตอนแรกอะฮะ ใช้ก่อนใช้เป็นไงแล้วหลังใช้
ก่อนใช้ก็ดีอะหน้ามันจะนิ่มๆ
ครับ
อืม
คือตอนแรกหน้ามันกล้านๆใช่ไหมฮะ
จ้ะ
มีมีฝ้าอะไรพวกนี้ป่ะ
หน้าจะดำแล้วก็ฝ้าเยอะฝ้าตรงเนี้ยจะเยอะมากเลย
อ่าฮะ แต่ตอนนี้ครับผม
แล้วนี้ตอนนี้หายแล้วเขาชั่วคือดีขึ้นมาเยอะมาก
ดีขึ้นมาเยอะเลย อ่าฮะ
อืม
ใช้มากี่ตลับแล้วฮะ
ใช้มา เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็สองตลับใช่ปะเดือนหนึ่งน่าจะสองตลับ
อ๋อสองตลับแล้วใช่ไหมครับผม
อืม
เอ่อใช้ใครรู้จักไอ้ตัวนี้ได้ไงฮะครีมตัวนี้
อ๋อพอดีเดินผ่านแล้วก็ถามเจ้าของร้าน
ครับ
อืม
อ๋อก็เลยลองใช้ดู
เขา จะเขาแนะนำก็เลยลองใช้ดูก็ดีมากถูกกัน
อ่าฮะ
<laughs>
แล้วเคยใช้ตัวอื่นแล้วเป็นยังไงฮะ
เคยใช้ตัวอื่นไหมถามว่าเป็นยังไงมันไม่ได้ดีขึ้นกว่านี้นะอย่างนี้อย่างนี้ใช้แล้วดีกว่า
อ่าฮะ อ๋อครับผม
ดีกว่าเยอะเลย
ราคาก็ไม่แพงด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะ ราคาก็ถูก
อ๋อครับมาฮะขอบคุณมากฮะ ดีมากไหมฮะ
มันก็มีเม็ดมันก็หน้าเรามันเป็นเม็ดเม็ดเงี้ยเนี่ย
อืม แต่มันก็เลี่ยมขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า
ใช้ใช้มากี่เดือนแล้วนะ
โอ้หลายเดือนแล้วนานแล้วแต่ก็
อ๋อ ใช้ใช้ใช้ครีมหรือใช้สบู่ครับ
ขอลูกสาว ใช้สบู่ไอ้สบู่อะไรอ่ะ
อ๋อสบู่ตัวนี้ปะ
ไอ้ไอ้พม่าน่ะ
อ๋อ แต่ว่าใช้ครีมตัวนั้น
เออ
อ๋อ ครับผม
มาทีร้านตะไหลล่อไปสี่ก้อนห้าก้อน
อืมครับผม
มารีวิวเกี่ยวกับสบู่นะคะ อ่าชาเขียว เดี๋ยวจะล้างหน้าให้ดูนะคะก้อนนี้ ฟอกเล็กน้อยนะคะ ฟองก็จะออกมา นวดนิดนึง อันนี้ล้างคิ้วออก แสบไหมคะ ไม่แสบนะคะ หอมมาก
ในดึกสงัดในสายฝนโปรยปลายฉันเหยียดร่างกายทอดไปตามแสงเดือนในโศกประสาทแววเสียงฝนเป็นเพื่อนย้ำเตือนถึงคืนวันที่ผ่านมาโหยหวนสำนวนครวญคลำลำนำของคลุยไม้ไผ่
ล้างรอบสอง
ล้อบรรเลงเพลงจากนี้ที่พรมพลายจากฝนที่โปรยปลายจากใจที่อาว
อันนี้หน้าคือล้างแล้วนะคะ โอเคไหมคะ
รณ์
ซูมหน้าแก่นิดนึง <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ถึง เสียงคลุยขึ้นกบลบสำเนียงรอบกายแสงจันทร์กระจายโอบพื้นดินเดียวกัน
เอ่อครีมที่ใช้เป็นไงบ้างครับผม
ก็ดีขึ้นค่ะ
ใช้มานานยังครับ
คือใช้ได้ประมาณเกือบยี่สิบวัน
กี่วันนะ
เกือบยี่สิบวันแล้ว
ยี่สิบวันแล้ว
ค่ะ
แล้วแล้วรู้สึกยังไงเวลาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นยันยันยี่สิบวันเนี่ย
ก็รู้สึกดีขึ้นหน้าจะชุ่มชื้นเนียนขึ้นสดใสดีขึ้นอะค่ะ
อ่าฮะดีขึ้นมากเลยใช่ไหมครับผม
ก็ขึ้นมาก
แล้วก่อนหน้านี้เคยใช้ตัวอื่นแล้วเป็นไงฮะถ้าเปรียบเทียบกับตัวเนี้ย
รู้สึก รู้สึกหน้าจะแดงแบบแห้งอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ แล้วมาใช้ตัวเนี้ย
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยๆจาง
ไอ้ส่วนที่แดงก็จางเยอะเลยใช่ไหมฮะ แล้วพวกฝ้าจุดด่างดำอะครับ
ก็จางลงค่ะ
จางลงลงไปเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วแล้วรู้จักไอ้ครีมตัวนี้ได้ไงฮะ
ก็ อ๋อเพื่อนเขาแนะนำมา
อ๋อเพื่อนแค่แนะนำ
เขาเคยใช้อยู่ใช้ดี
อ๋อก็เลยมาใช้
ค่ะ
ซื้อตลอดตลอดไปเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อือฮึ เอ่อชื่อชื่ออะไรนะครับผม ชื่อเล่นก็ได้ฮะ
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อลายค่ะ
ทำงานแถวไหนครับผม
เรียวโก
อ๋อทำงานเวลโกอะครับผมอ๋อ มาซื้อจากเวลโกเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อ๋อครับงั้นขอบคุณมากครับ ชื่อเอ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อเครือวัน
เอ่อใช้สบู่มานานยังครับ
ซื้อมานาน ใช้มานานแล้ว
ใช้ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
สามปี
สามปีใช้ครั้งละกี่ก้อนครับผม
ครั้งละเดือนหนึ่งสองก้อน
ครับใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สบายดี <laughs> ผิวหน้าขาวสบายดี
หมายหมายถึงหมายหมายถึงว่า
สดชื่นแจ่มใสดี
เอ่อ
<laughs>
แตกต่างกับทั่วๆไปยังไงครับ
ใช่แตกต่างจากทั่วไปเหรอ
ครับ
มันไม่เหนียวเหนอะหนะหรือว่าระคายเคืองอะไร
ครับ อ่าฮะ แล้ว หน้าขาวหรือยังไงครับที่ได้ที่ใช้ใช้ตัวนี้ไปครับ
ใช่ หน้าขาวขึ้น
ครับ
กว่ายี่ห้ออื่น
ฮะ แล้วพวกกระเกิดอะไรพวกนี้ได้จางลงไหมครับ
จางลง
อ่าฮะแล้วแล้วยังไงอีกครับผม
ถามอะไรอีกอะ
เอ่อฝ้าเคยมีไหมฮะ
ฝ้าเคยมีแต่ก็จางหายไป
อ๋อครับผมอ่าฮะ งั้นขอบคุณมากนะครับ ป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อละเมียดรักแดน
อ่าใช้สบู่มานานยังครับผม
โอ้ใช้มานานแล้วหลายปีแล้ว
อ่าฮะ
เออตอนแรก
ใช้มา
ตอนแรกก็ไม่ได้ตังค์ใช้ไม่ตั้งไม่ได้ตังค์ใจใช้หรอก
เป็นส่งครับ
แม่เขาแนะนำตอนแรกเราก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ไปลองใช้ดู
อ่าฮะ ครับ
ใช้ประมาณไปสักครึ่งก้อนกว่าๆก็ได้
เป็นไงบ้างครับผม
เออได้ผล หน้ามันก็เรียมขึ้นนะ
อ่าฮะ
เออเริ่มเนื้อตัวผิวพรรณมันก็ดีขึ้น
นี่ขึ้นมาอ่าฮะ
เออ
แต่ก่อนเป็นไงบ้างฮะ
เมื่อก่อนนะหน้าเราจะก้านเพราะออกแดดอยู่บ่อยเพราะเราอาชีพเกษตรกรอ่ะนะ
ครับ ครับ
เออ
อ่าฮะ
แล้วก็มาใช้สบู่เนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ครับ น้ำนมข้าวนะฮะ
จ้ะใช้น้ำนมข้าวจ้ะ
ครับ ดีขึ้น
เออดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วใช้มานานยังครับผม
โอ้ใช้มา ห้าหกปีแล้ว
อ๋อขนาดนั้นเลยครับผม
เออ
แล้วไม่เปลี่ยนเป็นใช้ตัวอื่นมากครับ
น่า ใช้ตัวอื่นน่ะเหรอ ก็ไม่แน่ใจคือใช้นี่ดีก็ใช้นี่ตลอดมา
ครับ อ๋อก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นเลย
<laughs> ไม่ได้เปลี่ยน
อ่าอืมครับผมหน้าก็เรียมขึ้นใสขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
เออ เออใช่
แต่ก่อนค้ำกว่านี้
ค้ำฝันนี้แล้วฝ้าขึ้นเยอะ
ครับอ๋ออันนี้ดีขึ้นเยอะเลย
เออเนี่ยก็ใช้ตลอด
ครับอ๋อขอบคุณมากนะครับ
อืม จ้ะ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 
ครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของการใช้สบู่นะครับ วันนี้จะเป็นสบู่แบบ น้ำนมข้าวนะครับผมเห็นไหม กลิ่นจะหอมมากเลยครับ ลองสังเกตหน้าผมก่อนที่จะล้างหน้านะครับผม จะออกมันๆนะครับ จะดูไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วเราก็มาลองเริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เอาน้ำล้างหน้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสบู่ มาฟอกๆให้เกิดฟอง นิดเดียวครับไม่ต้องมากมายอะไรมากมายนะฮะ เนี่ยค่อยๆถูเรื่อยๆเห็นไหมครับ ฟอกนิดเดียวฟองเพียบเลยนะฮะ เราก็มาฟอกหน้า ครับ แล้วฟอกไปเรื่อยๆนะครับ ฟอกให้ทั่วใบหน้าเลยครับ ส่วนประกอบของสบู่จะได้ซึมลึกถึงผิวหนังเลยครับ จะได้ชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ใบหน้าด้วย เพราะสบู่ก้อนนี้มันใช้ทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดล้างหน้า ช่วยรักษาใบหน้าช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออก หน้าจะเนียนและใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติครับ แต่เวลาฟอก ฟอกทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะ ใช้แทนการมาร์กหน้าได้เลยฮะ ถึงนาทีแล้วเราก็ล้างออก นี่ครับสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างก่อนใช้และหลังใช้ไหมครับ นะครับเนียนและใสกว่า เดิมเยอะเลย นะสำหรับใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่ไลน์นะครับ วาย underscore สองพันสิบสอง นะครับ ไอ จี วาวาศูนย์ศูนย์หนึ่งสองพันสิบสอง และเบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
เอ่อพี่ชื่ออะไรครับ
เอาชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็พอฮะ
ชื่อใจ
อ๋อใช้สบู่ไอ้น้ำผึ้งมานานยังครับ
ประมาณสองปี
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกว่ามันหน้ามันเกลี้ยงแล้วก็ ไม่ไม่มีสิวไม่มี
แล้วก่อนก่อนที่ใช้เป็นยังไงครับ
ก่อนที่ใช้จะมีสิวเสี้ยนเยอะ แล้วก็จะมีตรงหน้าผาก
ครับแล้วแล้วหลังจากใช้อะครับผม
หลังจากใช้ก็หายไป
ก็ดีขึ้น
จ้ะดีขึ้น
แล้วแล้วเอ่อกลิ่นเป็นไงฮะ
กลิ่นหอม
หอม
หอมเหมือนน้ำผึ้งที่เรากินกับ
ครับแล้วแล้วที่ใช้ความแตกต่างกับตัวอื่นนะครับ
ตัวอื่นน่ะน่าจะแบบลื่นๆน่ะ อันนี้ใช้แล้วน่าจะแห้ง
แห้งแล้วดีไหมครับ
ดี
แล้วเอ่อตอนแรกมีฝ้าขนาดไหนฮะ
ตอนตอนแรกก็มีแถวๆตรงนี้
ครับ ตอนนี้ก็คือจางไปเยอะเลย
จ้ะ แก้ฝ้าได้
อืม ครับ อืมขอบคุณมากครับ
แต่ส่วนมาก
อ่า ลุงชื่ออะไรนะ
พยนต์
อ่าทำขายอะไรครับ
ขายขนมปังปี๊บ
อ่าฮะแล้วใช้แล้วเป็นไงครับผม
ใช้แล้วหน้าเนียน
อ่า
ว่าหาย
ครับ
เป็นผดผื่นหายคัน
ครับ ตรงไหนบ้างฮะที่ใช้แล้วดีขึ้นนะ
เอ๊ะ
ตรงไหนที่ใช้แล้วดีที่ลุงบอกผมประจำอ่ะ
ที่ประจำอ่ะ
อ่าฮะ
กันหน้าเนี่ยมันนั่นไปหมดแล้วก็ไอ้ฝ้าที่ขาหายไอ้เนี่ย
ครับ ฮะ
ตกกะหายอ่ะ
ครับ
เนียนเลย
อ่าฮะ
ถ้าไม่ใช้แม่งโผล่มาอีก
ครับ
ห้าบาทยี่สิบห้าบาท
ไม่เป็นไรครับ ใช้มานานยังครับกี่ปีแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ผมขายตลาดนัดไป
เออกี่ปีอะ
โอ้เป็นสิบแล้วนะเกือบสิบได้แล้ว
เออ เออประมาณสิบปีได้
อ่าฮะ
แล้วไม่เลิกขายไปตลาดนั้น
ครับ
แถวสองโมงเขาก็มีถามหา
ครับ
ว่าเฮ้ยหาไม่ได้แล้ว
อ่า ตรงแขนตรงไหนนะครับที่บอกว่าใช้แล้วละริ้วรอยหายไปครับ
ตอนนี้เป็นผื่น
ครับ อ๋อ
พอทาทาแล้วแขนนี่ยุบเนี่ยเป็นเป็นเป็นไอ้นั่นเป็นเม็ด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 
ครับ ฮะ
เนี่ยเหลือแต่เม็ดแดงๆเห็นไหม
ครับ
ก็คัน
ครับ คันก็ช่วยได้นะครับ
ถูให้ฟองเยอะๆ
อ่าฮะ
เออแล้วก็มันมันไว้สักพักแล้วมันก็ล้างออกแล้วมันจะแสบยิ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 บ
ครับ อ๋อ อืม แล้วแล้วใช้แล้วไปแนะนำให้ใครใช้นะเห็นเอาไปขายต่อด้วย
โอ้เยอะแยะไปหมดลูกหลานพี่ป้านะอาใช้หมด พี่สาวอยู่จันทบุรีก็เอาไปใช้
ครับ แล้วพวก
หลานอยู่หัวใจก็เอาไปใช้
ครับ
แล้วก็พวกกันก็เอาไปคนละก้อนสองก้อนเอาหมด
ครับ
แถวสามโง่ก็ใช้อยู่หลายเจ้าวันนั้นพวกเอาไปใช้ที่นู่นเอาไปใช้ที่ไอ้เขาใหญ่
ครับผม อ๋อ
พอไปใช้เขาใหญ่เสร็จพวกเขาแบ่งไปใช้อีกก็สั่งซื้อซื้อไม่ได้
ครับ
เนี่ยเอาไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไปถึงเขาใหญ่นะ
ครับผม
ตอนนี้ไปไกลแล้ว
อ่า
แล้วก็
เห็นติดตามผมอยู่นานเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เออ
เห็น เอ่อหาซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออมันไม่มีที่ขายหรอกแบบเนี้ยมันมีไอ้เจ้านั้นมันบางนิดหนึ่งไม่ไม่เอามันเนี่ย
อ่า ใช่
ติดติดต่อที่ติดที่ร้านนั่นแหละถ้าถามไม่บอกชื่อก็ด้วย
ครับ ครับ
เออมันมันคล้ายๆเป็นคู่แข่งแล้วมันใช้เหมือนกันน่ะแต่ที่มันบาง
ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าก้อนเท่าไหร่เราไม่รู้ไม่ได้ถามมัน
ครับ ใช้แป๊บเดียวก็หมดเนาะ
เออเออเห็นมันบางอ่ะแล้วมันดูแล้วไม่น่าใช้อ่ะ
ครับ
ก็เลยไม่เอา
อ๋อครับผม
ก็เลยถามหาจนทีหลังไอ้ป้าคนนั้นก็หิ้วของขายก็บอก
ครับ อ่าขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรนะฮะ
สุภาวดีค่ะ
เอ่อใช้ไอครีมตัวนี้มานานยังครับผม
ใช้เป็นปีแล้วค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงมั่งครับ
ใช้แล้วดีขึ้นค่ะ
ยังยังไงอะครับผม
น่าจะหายฝ้าค่อยๆจางๆไปเรื่อยๆ
ครับ
ชื่อพี่อะไรนะครับ
ชื่อพี่มายุรีค่ะ
อ่าใช้สบู่น้ำผึ้งนี้มานานยังครับ
ใช้มานานแล้วค่ะ
ใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ติดใจค่ะหน้านวลขาว
อ่าฮะ
ค่ะกลิ่นหอมด้วยค่ะ
ครับแล้วแล้วก่อนหน้านั้นเป็นมีอะไรบนใบหน้าไหมฮะ
ก่อนหน้านั้นก็มีแบบสิวฝ้านิดหน่อยอะค่ะ
ครับ
แต่ก็ตอนนี้ก็หายแล้วอะค่ะ
อ่าอ๋อ
จะใช้เป็นประจำเลยนะคะ
ครับ แล้วเอ่อใช้ตัวอื่นแล้วเป็นไงครับเปรียบเทียบกับตัวนี้ฮะ
ตัวอื่นก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ค่ะแต่ชอบตัวนี้มากกว่าค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
อ๋อ เอ่อซื้อซื้อทีเอาไปขายอะครับผมเห็นซื้อทีเยอะ
ก็เอาไปจำหน่ายด้วยอะค่ะ
ครับผม
ค้าใช้ติดใจค่ะ
ครับอืมขอบคุณมากครับ
ค่ะ